สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะ กับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบหก กันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก แอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ สอง เจ็ด อ่ะ สอง หนึ่ง เจ็ด นะคะ มาดูกัน ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ เก้าสามห้า ล่าง แปดสี่ แอดหลุดไปนะคะสำหรับในนอยกาชาดนะคะ หนึ่ง เจ็ด สอง มาในชุดวิน สาม ตัวนี้เลยนะคะ สาม ตัวเลยนะคะ กาชาด ล่างหลุดไปนะคะ อ่ะตัวจับคู่แอดก็มานะคะ ในรอบพิเศษนะคะ แปดศูนย์แปด ล่าง หกแปด แอดหลุดไปในรอบปกตินะคะ แปด เก้าเจ็ด ล่าง หกห้า แอดหลุดไปเช่นกันนะคะ เด่นที่ เจ็ด วิ่งรูดที่ เจ็ด มา ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์สองเจ็ด ล่าง หนึ่งห้า อ่า สองเจ็ด ก็มานะคะ เกือบเป็น หนึ่งสองเจ็ด เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ ก็มานะคะสำหรับในรอบนี้ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดเสียดายไปเน้น ศูนย์เจ็ด พี่น้องจ๋า อ่ะตามกันต่อเลยแล้วกันเนาะกับวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แอดอาจจะไปไวหน่อยนะพี่ๆจ๋าวันนี้แบบเหนื่อยมากๆเลย สายตาแอดก็เริ่มล้าเริ่ม แพ้แสงมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวต้องไปตัดแว่นอีก อ่ะอาจจะไปไวหน่อยดูภาพประกอบไปอีกเอานะคะ อ่ะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่หก หนึ่ง สามนะคะ ใครจะจับชุดวินในสามตัวเด่นนี้ได้เลยนะ จับชุดวินได้เลยนะคะ สายวิ่งสายรูดแอดเน้นไปที่หกนะคะ เน้นไปที่หกนะคะหกที่จับคู่ให้ก็จะมีหกสี่นะ หกเก้านะคะ อ่าหนึ่งนะคะ ให้ไปที่หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปด อ่ะ เด่นที่สาม สามศูนย์ สองสามนะคะ มาดูกันว่าตัวที่แอดเน้น จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับเด่นหกเด่นสามเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหกนั้นแอดเน้นไปที่หกสี่นะคะ ส่วนเด่นที่หนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งหกนะ อ่าสามแอดเน้นไปที่สองสามพี่พี่จ๋าใครไม่ชอบ หกไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเองแล้วกันนะคะ มาเดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ จะได้แคปไว้เนาะกับแนวทางฮานอยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลย นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ